สวัสดีค่ะ วันนี้วีนัทก็มาในช่องของ Lachule by วีนัทนะคะ อายุเยอะแล้วค่ะ ก็คือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องวัยทองใช่ไหมคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว หรือแม้กระทั่งหน้าเราที่เป็นฝ้าเป็นกระเนี่ย มันก็จะมีมากขึ้นนะคะ วิธีดูแลตัวเองใช่ไหมคะ ก็ต้องหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มนะคะ ในช่วงของวัยทองของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ การปรับให้หน้าของเราดีขึ้นใช่ไหมคะวัยทองมันก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างเกี่ยวกับฮอร์โมนเรา ฉะนั้นเราก็ต้องมาเติมเต็มฮอร์โมนให้กับร่างกายเรา ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาเหมือนกับคนปกติ ก็คือว่าพออายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ 40 อัพขึ้นไปเนี่ย การผลิตฮอร์โมนมันก็จะค่อยๆน้อยลงถอยลงไป พอถอยลงไปเนี่ย ทุกๆอย่างมันก็จะตามมา ไม่ว่าเรื่องผิวพรรณหน้าตานะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องความสวยความงามมันก็จะมีปัญหาไปหมด ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เติมเต็มให้กับวีนัททำให้ฮอร์โมนของวีนัทกลับมาเหมือนกับคนที่อายุน้อยๆใช่ไหมคะ ก็คือต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Estem 4G Collagen นะคะ สเต็มเซลล์สดที่เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็น สารสกัดเย็นนะคะ ที่ยังคงคุณค่าของวัตถุดิบที่นำมาผลิตใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยเขามีสารสกัดมากกว่า 10 ชนิด โดยเฉพาะตัวรังไข่ปลาแซลมอน เมลอนสีทอง หรือแม้กระทั่งสตรอเบอรี่ไวท์ใช่ไหมคะ ทำไมถึงไม่ทานแบบสดๆใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าถ้าเราทานสดๆแล้วเนี่ยเราจะได้สดกว่าสเต็มเซลล์ตัวนี้ จริงๆแล้วก็ทานสดได้ค่ะ แต่การทานสดเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องทานมากเป็นกี่กิโลอะคะ ถึงจะได้ 1,500 มิลลิกรัมต่อการที่จะได้รับของเราใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะได้รับการปรับฮอร์โมนใช่ไหมคะ ก็ต้องทานให้ได้อย่างน้อยวันละ 5,000 มิลลิกรัมนะคะ แต่ตัวเนี้ยมันจะช่วยซ่อมแซมเติมแต่งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราเข้าไปใช่ไหมคะ ก็คือแค่ชงก่อนอาหารเช้า 1 ซองนะคะ 1 ซองก็จะได้ 1,500 มิลลิกรัมแล้วนะคะ ตัวนี้ที่วีนัททานอยู่ก็คือทานเช้าและก่อนนอนค่ะ ถ้าใครอยากหน้าสวยหน้าใสไร้ฝ้านะคะ แล้วก็สุขภาพดีได้ปรับฮอร์โมนไปกับวีนัทนะคะ ก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ Estem 4G Collagen นะคะ ที่มีสารสกัดเย็น FIR นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่แนะนำไป ทานแล้วคุณจะได้หน้าสวยหน้าใสย้อนวัยเด็กในวัย 58 แบบวีนัทแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ สนใจ inbox ทักเข้ามานะคะ วีนัท confirm ค่ะ คุณจะได้สวยใสไม่ผิดหวังจริงๆ